วันนี้รายการตามติดเติ้ลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินนะครับ ตอนนี้พาคุณศักดิ์ชัยมาซื้อลำโพงอยู่ เนี่ยครับ คุณศักดิ์ชัย จ่ายเงินแล้วนะครับ ซื้อลำโพงตัวที่890แล้วครับ ตังค์ไม่มีจะแดกลำโพงจะต้องมานะครับ โอเคครับ
A few moments later.
เหมือนได้ gift voucher อะไรสักอย่างได้ดูดิ ข้างในเป็นกล้องด้วยนะครับ เป็นกล้องแบบมีกล้องฟิล์มถ่ายใต้น้ำโคตรดีเลย คือเป็นของแถมที่แบบ ใช้ได้จริงอะไรเงี้ย โอเคครับ ตามติดเติ้ลก็ไปนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่า เดี๋ยวเราต้องไปรีวิวลำโพงแน่นอนนะครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปมาเสียตังค์วันนี้คุณศักดิ์ชัยมาซื้ออะไรครับ
ซื้อลำโพงครับ
ลำโพงอะไรครับ
Harman
ฮา
Kardon
มากาตัวไหนครับ
อ่า อะไรอ่ะ
ซีรีส์เท่าไหร่นะ4
สติ๊ก
โอเคครับ วันนี้รายการตามติดเติ้ลก็มาเดินมาโซน IKEA นะครับ เราจะไปดูโซนที่เราเดินมาประจำนะครับมันเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับ เราจะไปเข้าไปดูข้างในนะครับ โอเคนะครับ
ไปดูตรงนี้
และโซนที่เรามาประจำก็คืออยู่โซนตรงไหนนะครับแท้แด มันก็คือโซนเซลล์นั่นเอง โซนเซลล์มันก็จะอยู่เป็นสินค้าประมาณ สินค้าตามสภาพอะครับ โอเคนะครับ
แต่เราได้ของดีเยอะมากเลยนะ
แต่เราได้โคมไฟได้อะไรหลาย ๆ อย่าง
ได้อะไรนะล่าสุด
ได้โต๊ะไปด้วย
ได้กระจกสอง
ได้กระจกส่อง900หรือ700นี่แหละไม่แน่ใจถูก เราจะเอาของตามสภาพนะผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่า มุม
ไอ้พวกนี้มันมาแล้วมันอาจจะเป็นแบบดีเฟกต์ไง
อาจจะมีตำหนิ นี่โต๊ะกินข้าวพี่
A few moments later.
นี่นะครับคุณศักดิ์ชัยก็ได้แล้วนะ แก้วนะครับใบละ20 บาท ให้ดูดิ โชว์หน่อย
สวยนะ
สวยเหรอ20 บาท
มึงลองจับดูอ่ะมึงลองจับ
สินค้าตามสภาพ มันเละก็ดูดิ น้ำมันจะใส่ได้กี่เฮือกเอง
มึง เดี๋ยว
แล้วแต่เฮ้ยอันนั้นดูดิมีลาย
สองสิ
นี่อันนี้
มีใบเดียว
เฮ้ยแต่มันลายสวยนะ
เออมันแบบ
ดูดิ
ผม
นี่จะเอาจะหมดเลยนั่นเองไงใบหนึ่ง
นี่ไง6 ใบเลยนะ
สรุปคุณศักดิ์ชัยได้6ใบแล้วนะ โอเคนะครับผมมาตามติดเติ้ลดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง
มึงอย่าพูดเลย จานแตกไปใบหนึ่งแล้วนะ
ใครทำ
จาน
ศักดิ์ชัยทำจานแตกว่ะ
แตก
อันนี้ไม่สวยเหรอ
ไม่สวยเติ้ล
อันนี้มันเตี้ยว่ะมันใส่น้ำได้น้อย
อ่ะมึงไลฟ์ให้จูดูอ่ะมึงไลฟ์ให้จูดู
โอเคนะครับตามติดเติ้ลก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่ใบทะเลาะกันก่อน สินค้าตามสภาพนะครับที่เราไปดูกันบ่อยๆสินค้าที่มันลดราคาอะไรเงี้ยนี่นะครับเราได้มาเป็นแก้วครับตอนนี้เราจะไปจ่ายตังค์กัน ซื้อเก่งนะช่วงนี้
A few moments later.
ตอนนี้เราได้ออกมาสู่โลกภายนอกครับโลกภายนอกก็ใช้ชีวิตกันปกตินะครับแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับโดยการที่ใส่แมสตลอดเวลาห้ามถอดเลยแม้กระทั่งอยู่ในรถนะครับอยู่เรามาเดินดูIKEAของสภาพตามสภาพที่คุณศักดิ์ชัยชอบมาซื้อนะครับเป็นของลดราคาครับโอเคนะครับตามติดตั้งกันครับ ไป